นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส กล่าวว่าขณะนี้มีการเผยแพร่และแชร์ต่อข่าวปลอมเกี่ยวกับประเด็นโรงพยาบาลเอกชนเปิดจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาสร้างความเข้าใจผิดและสับสนให้กับประชาชนจึงขอความร่วมมือประชาชนและสื่อออนไลน์ให้หยุดการแชร์ลิงก์และข้อความข่าวปลอมดังกล่าว โดยล่าสุดกระทรวงได้ประสานปิดกั้นการแชร์ลิงก์ข้อมูลเท็จนี้ผ่านทวิตเตอร์แล้วในส่วนของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากศบคกระทรวงมหาดไทยพบว่าเป็นข้อมูลเท็จชี้แจงว่าโรงพยาบาลเปิดให้มีการกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์เพื่อเตรียมให้ผู้มีสิทธิ์รับวัคซีนจากรัฐบาลได้มารับการฉีดที่โรงพยาบาลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งไม่ใช่การเปิดจองวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือขายวัคซีนพร้อมขอแนะนำให้ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนฉีดวัคซีนจากรัฐบาลเข้าไปลงทะเบียนโดยตรงที่แอปหมอพร้อมหรือ ไลน์ ไอ ดี หมอพร้อมเพื่อให้ข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลสุขภาพโดยตรงกับกระทรวงสาธารณสุขและนัดวันเวลาฉีดวัคซีนที่สถานพยาบาลที่ผู้ลงทะเบียนได้โดยตรง ธารพร ฤกษ์ดี รายงาน